นี่เป็นบรรยากาศการตำส้มตำ
ครับ
ที่ทำงานนะครับ
ระหว่างพักของเรานะครับ วันนี้
นี่ตำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ตำปลาร้าครับ
ปลาร้าครับผม
โดยพี่เอกของเรานะครับ
นี่ครับเจ้าภาพขี้เหล้า
เห็นเขาบอกว่าขี้เหล้าหลวงเนี่ยกับข้าวแล้วมันจะลำนะครับ
อ่ะอันนี้น้ำคือน้ำอะไรครับเนี่ย คุ้นๆนะ
นั่นนะครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
นี่น้ำปลา
อ๋อน้ำปลาผมนึกว่าใส่เหล้าด้วย
อันนี้คือน้ำทิพย์ครับผม
อ๋อ
อันนี้น้ำปลาครับ
เพิ่มรสชาติครับมันคือน้ำทิพย์
นะครับ นี่เป็นเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุง
เราได้รับการสนับสนุนโก๊ยเตดกับเขือส้มนะครับ
นี่
จากพี่เอกครับผม
อ๋อนี่อากาศร้อนๆนี่กินส้มตำ
เราจะได้มีแรงวิ่งวันนี้นะครับ
ชื่นใจเลยเนี่ย แล้วก็สมาชิกสองคน
นี่เอาก่อนสลุม เนาะ บอกมันยม
นี่ถ้าไม่ได้สองคนนี้เราไม่ได้กินส้มตำแล้วเนี่ย
ครับ
นี่ครับ
บวกหกหกเลย เอาบ่ กำลังดีแล้วบ่
พี่ๆเขาก็ตำสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เตรียมภาชนะมาเพื่อที่จะใส่ส้มตำ
นี่เราสามคนนะครับ อาวุธคนละอันนะครับ
นี่ครับ โอ้โห มีข้าวเหนียวพร้อมเป็นไง ร้านส้มตำนี่อายเอาง่ายๆอะ เนี่ยครับบรรยากาศ โอ้โห
แจกอาวุธ
แซ่บเลยครับ แซ่บ ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับท่านผู้ชม